สวัสดีครับ พบกับช่อง Otaku Fighter นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่สองอ่าหลังจากที่เปิด บี ที V B T ศูนย์สามขีดหนึ่งไปแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น V B T ศูนย์สามขีดสองนะครับ บล็อกนี้ก็จะเป็น Oracle กับนูบาธรรมะนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีคัตเตอร์นะฮะ ก็ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ ก็สั่งจากร้านเดิมครับยูกิไทเด็กเจ้าของร้านน่ารักใจดีสั่งกันได้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ก็โฆษณาให้นะครับ สั่งประจำนะฮะ สั่งเยอะได้ของแถมเยอะใจดี อ่า อันที่แล้วเขาแถม จี อาร์ ให้อันนี้น่า อ่า เป็นดอของ V ครับ เป็นดอเล็กไดเลกูล่ากับ อ๋อ เอส พี ของ Nova Gapper นะฮะ ก็ไม่ผิดหวังครับ แถมให้ตลอดนะฮะ เจ้าแถมให้ตลอดเจ้านี้ดีมากๆนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปสั่งก็ได้ครับ ยูกิไทเด็ก search ใน Shopee ก็เจอครับ อ่าครับ ครั้งที่แล้วเราได้เดซไซไปได้กิฟต์โคลินไปสองใบนะครับ แล้วก็ได้ อ่า กันมอครับ กันมอกับเดซไซ โอ อาร์ นะฮะ อันนี้เราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรหลังกล่อง และก็จะอ่าน skill ให้ฟังบางใบที่ไม่ได้ออกใน ซี พี ให้ฟังคร่าวๆนะครับ เผื่อใครสนใจใบไหนเผื่อและเอาไปใส่ทำ combo ใน deck ได้ เอ้า แถมอันนี้ด้วยครับเนี่ย โอ้โห ผมเดี๋ยวดูก็ โอ้โห เกือบไปแล้ว แถม gift ให้ โอ้โห ใจดีขอบพระคุณร้านนี้มากๆนะฮะ ผมแปะลิงก์ตัดต่อวิดีโออะไรไม่เป็น ต่อไปก็จะนั่นให้ครับ เดี๋ยวค่อย search ก็น่าจะ search ก็น่าจะเจออยู่แล้วครับ ยูกิไทเด็กนะฮะ ร้านนี้นะครับ search ใน Shopee ก็เจอครับ โอ้ขอบคุณมากครับ อันที่แล้ว อันที่แล้วแถม แถม อ่า จี อาร์ มาใบใช่ไหมครับ อันนี้แถม gift ของไอ้โคเท โคเท จักรพรรดินะฮะ แถมมาให้ขอบคุณมากๆนะฮะ ยังไม่ได้เลยได้ของฟรีซะงั้นนะฮะ เราก็ อย่างที่บอกครับผม ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะฮะ รีวิวตามไหนตามที่ปากตามที่หัวคิดก็ผมก็จะพูดให้หมดนะครับ ก็ดีแล้วครับที่เว้นช่วงบ้างให้แคนอื่นได้พอได้เล่น แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยครับ อันนี้กำลังโอเคนะได้เว้นวรรคช่วงจากการซื้อของนะฮะ เพราะว่าโดน ซี พี ไปค่อนข้างหนักครับเพื่อที่จะหาปั๊มทองนะครับ กล่องนี้ก็ผมเก็บสะสมนะฮะ เพราะว่าสวยดีก็พยายามจะแกะไม่ให้แบบให้มีรอยน้อยที่สุดนะ เอาไปตั้งโชว์นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะฮะ เอาไว้ใส่อะไรได้ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาลุ้นข้างหลังกันนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าถ้าลืมรีวิวไป ทำดีขึ้นครับ ทำดีขึ้น แปะได้แน่นหนานะฮะ แต่ก็คุณภาพการ์ดอย่างที่เขาแถลง แถลงไปนะครับ แล้วก็ ฝากเรื่อง playmat ด้วยฮะ บางทีอยู่ที่บ้านมันไม่ต้องเคร่งขนาดนั้นนะฮะ playmat ขอให้เห็นหมดทั้งสนามไม่เห็นว่าโกงก็พอแล้วครับ เล่นการ์ดเล่นให้สนุกฮะ อย่าไปเคร่งกับอะไรไม่เป็นเรื่อง เคร่งกับกฎ เคร่งกับ การอบรมความรู้ให้กรรมการดีกว่านะครับ อันนี้ ผมไม่รู้ใครดูมั้งแต่ผมพูดลอยๆนะ พูดลอยๆนะ ผมบอกเลย นะ น้องผมก็บอกว่า อ่า เปิดไม่ได้บัตเตอร์เบดปั๊มทองเลย ผมก็รู้ได้เปล่า ก็เปิดลุ้นไปงั้นแหละ แต่แค่ อยากได้พวก โอ อาร์ มาเสริมเด็กให้มัน ดูแบบว่ามีออร่า ดูมันหรู ดูเราแบบมั่นใจในการเล่นมากกว่านะ ไอ้ กิฟปั๊มทองนี่เปิดได้ก็ขายครับผมบอกเลย ก็เดี๋ยวรอ แต่ผมก็คงไปลงขายในกลุ่มนะฮะ สองใบหลังนะครับ ซ้อนไว้ปุ๊บ ซ้อนไว้ปุ๊บ นะฮะ อันนี้เราไปอ่านแล้วก็แยกทีเดียวนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับ การ์ดก็ชุดนี้รู้สึกว่าจะการ์ดฟอยล์นี่คืองอมาเลย งอมาเลยครับชุดนี้ผมผมพูดตรงๆ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เดี๋ยวยังไงก็ใส่ sleeve อ่ะ จับไม่เจอปั๊มทองนะเมื่อกี้ เราก็จะมาลุ้นว่าเราได้อะไรกันนะครับ ก่อนที่จะไปบรรยายการ์ดใบแรก กิฟมิสกิครับ อ้าว ดึงหลุดครับ เป็น โอ อาร์ ของ Wish นะครับ สกาลิวิโคโค่สวยนะครับ น่ารักมาก นะใบต่อไปก็เป็นกิฟโปรเทคครับ ใบนี้ ก็เป็น ไอตัวนี้ไม่ใช่อะไรอะมากระเสืออ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ก็เกลือไปนะครับสำหรับคนที่จะตามหาปั๊มทองผมก็ไม่ได้ขายแล้ว เพราะว่าเปิดไม่เจอนะฮะ เคลียร์ขยะแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ อันนี้เดี๋ยว เจ้าของร้านให้ซองมา ใส่ซองไว้ก่อน ใส่ซองไว้ก่อนนะฮะ ใส่ซองไว้ก่อน กันเป็นรอย การ์ดฟอยล์ต้องดูแลรักษาบ้าง งอง่ายเป็นรอยง่าย อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาอ่านการ์ด แล้วก็ อ่านแล้วก็แยกการ์ดไปด้วยในตัวนะครับ นะครับ ก็อ่ะ เนี่ยงอจริง อันนี้ อันนี้ผม ผมพูดจริง คือ คือ คือเปิดมาคือแล้ว คืองออย่างนี้เลย คืองอเลยเลย การ์ดฟอยล์หน้ากล่องนะ งออย่างนี้เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับ เพราะว่าได้ฟอยล์จาก ซี พี ไปเยอะ อ่ะ อันนี้ อันไหนที่มีใน ซี พี แล้วผมจะไม่อ่านนะครับ ผมจะแยกให้ดูเฉยๆ อ่า ตัวนี้เขาก็น่าจะ spoil ไปแล้วแหละ แต่เผื่อบางคนอยาก ให้อ่าน เมื่อตีครับบวก สองพัน ตามการ์ดบนมือคุณ จนจบการต่อสู้ มีกี่ใบก็บวกใบละ สองพัน นะฮะ Oracle Oracle นะฮะ อ่า เมการ์ด Wish อ่า ตัวนี้เป็น Battle Sister ครับ ชูเกต อ่า เมื่อลงสนามครับ ช่อง van หรือ rear guard ก็ได้ soul blast หนึ่งครับ ดู ห้า ใบบน แสดงสาม แสดงการ์ดเกรดสามครับ ไม่เกินหนึ่งใบ วางไว้ใบบน สับการ์ดที่เหลือ แล้วเอาไว้ไว้ข้างล่าง unit นี้ได้รับ ห้าพัน ก็ได้อยู่ครับ สำหรับหลุดเกรด อ่ะ ผมพูดเลย เดี๋ยวก็ใส่ เมื่อจั่วเขาหนึ่งครับ บวกหนึ่งหมื่น และ boost ได้ อ่ะ โอเค ตาม step นะฮะ ส่วนอันนี้ก็สาวรับใช้เทพเจ้าแห่งความงดงามครับ ฟูมิโนะ ก็เมื่อลงสนามครับ soul blast ครับ ช่อง van หรือ rear ก็ได้ ดู ห้า ใบครับ เอาเกรดสามเหมือนเดิมครับ แปะใบบนอีก สอง ใบ สับแล้วไว้ใต้กองครับ บวก สองพัน ก็คือ boost หมื่น อ่า แต่ได้เกรดสามในใบต่อไปได้บอร์ดแน่นอน ถ้าเปิดไม่เจอก็คือ ถ้าเปิด คือ คือเขาบอกว่าไม่เกินหนึ่งใบ ก็หมายถึงว่า ไม่เอาก็ได้ แล้วก็สับไปเรียงไว้ข้างล่างเลย อ่ะ นี่คือตามนั้น เมื่อลงช่อง trigger zone ครับ ก็คือได้เช็คอะได้เช็คได้ ได้เช็ค damage check ปุ๊บ skill ก็จะติด อันนี้อ่านให้ฟังเฉยๆแล้วคนที่ซื้อ ซี พี ก็น่า ถ้าได้ เอส พี Pack ก็น่าจะมีใบนั้นอยู่แล้วนะ ถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าด้วยก็คือ soul blast counter charge อ่ะ อันนี้ก็พูดให้ฟัง อืม อืม อันนี้ก็จะเป็น Disney Card Monkey ไอลิงครับ เมื่อลงช่อง Guardian auto Guardian ครับ เมื่อลงสนามนะฮะ soul blast หนึ่ง shield บวกหมื่นก็จะเป็น shield สองหมื่นนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เซมิลูน่าเมกัสอ่าเป็นตัวเริ่มเมกัสนะฮะ ก็ counter blast หนึ่งยัสโซนะครับ ดู สอง ใบบนสุดของกองการ์ดคุณเรียงการ์ดเหล่านั้น ไว้ใบบนสุดของการ์ดคุณแล้วจั่วหนึ่งนะฮะ ก็คือ เหมือนตัวนั้นแหละ แต่แค่ว่าเป็นเกรดศูนย์เหมือนเกรดสองอะแต่เป็นเกรดศูนย์อ่ะ นี่คือ Oracle นะฮะ นี่ก็ trigger นุบา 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 นะฮะ อันนี้ก็มีใน ซี พี แล้วก็จะไม่อ่านตัวนี้ก็เห็นว่าที่ผมอ่านแล้วก็แบบน่าจะเป็นประเด็นอยู่ soul blast สามครับ ทิ้งการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือคุณสองใบนะฮะ ค่า cost หนักเอาการนะฮะ บวก หมื่นห้าพัน ครับ และถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามครับนำ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งกลับขึ้นมือครับ ถ้านำกลับขึ้นมือหนึ่งใบหรือมากกว่า คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองห้าใบทิ้งครับ เป็นค่า cost ที่หนักแต่ถ้าทำได้คุ้ม อ่ะครับ ผมพูดให้ฟังแค่นี้ อันนี้ก็จะอยู่ใน เอส พี Pack ของไอแว่นนะฮะ เมื่อลงสนามครับช่อง rear เท่านั้นครับ ถ้า van คุณเป็นอ่าอสูรมังกรนินจาครับ คูจิกิ คุจิกิริคองโก อ่ะ บวก สามพัน ครับ จนจบ turn อ่ะยืน หมื่นสองพัน จากนั้นครับ counter blast สอง ค่า cost หนักนะครับ ค่า cost หนักนำ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่แถวตั้งเดียวกับ unit นี้กลับขึ้นมือ ถ้ามี สอง ใบก็เด้งเลยนะฮะ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเอง ตามจำนวนที่ถูกเด้งกลับนะครับ ทิ้ง ยอมเสีย counter blast สองครับ แต่ถ้าเขามี สอง เขาถูกเด้งขึ้น ก็เขาก็ต้องทิ้ง สอง เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ถ้าใน turn นี้มี rear guard ของคุณหรือคู่แข่งถูกนำกลับขึ้นมือครับบวก หกพัน con ทีเดียว ทีเดียวครับ con ก็แค่ยืนมือก็คือยืนหมื่นห้าเลย พอโดนเด้งปุ๊บหมื่นห้าเลย อ่านะครับ ต่อไปก็ ชิกาซุมินะฮะ ก็ เมื่อตีครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ บวกหมื่นห้าอ่ะ เผื่อมือเยอะครับ เผื่อคนมือเยอะก็ทิ้งมือ ตีบวกหมื่นห้าไปก็สองหมื่นสี่ก็ตี พวก force เข้านะครับ อืม ต่อไปเป็น มานินจาครับ อ่า ลงสนาม unit ของคุณหนึ่งใบ บวกสามพัน ถ้า unit นั้นเป็นเกรดสาม soul charge หนึ่ง ก็ถ้า unit อ่า unit เป็นหนึ่งใบครับ เลือก unit หนึ่งใบเนี่ย บวกสามพันนะฮะ แต่ถ้า unit นั้นเป็นเกรดสามครับ ได้ soul charge แล้วเมื่อจบการต่อสู้นี้โจมตีครับ soul blast นำกลับขึ้นมือคุณ อ๋อ โอเค ก็เป็น combo ก็ไปลองอ่านดูเอากันนะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้ว อันนี้ก็ออกใน เอส พี Pack นะครับ ก็ เหมือนเกรดสองตัวนั้นครับ ก็คือ boost หมื่นสี่ อันนี้ก็วานิลาครับ shield หมื่นห้า อันนี้ก็ออกใน ซี พี แล้ว ซี พี แล้ว ซี พี แล้วนะฮะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ ฮังาคุเระก็ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบปรับ power และ shield ของ unit นี้ให้เท่ากับ unit ที่เลือก นั้นจนจบ turn ก็คือ ตีแมลงครับปลาใบเดียวอยู่ นะครับ ใส่ก็ได้ เพิ่มการป้องกัน อันนี้ก็ ตัวเริ่ม นะครับ พี จี คิแล้วก็ข้างหลังก็จะคือแถม force ให้สามแบบ เอ้ย ทุยแถม gift ให้สามแบบนะครับ อ่ะ booster ศูนย์สามขีดสองของภาควีนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ของสอง clan นี้นะฮะหนึ่งกล่องดูเหมือนน้อยแต่ว่า นะฮะ อันนี้อีก อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวนี้ มีความคิดเห็นไงนะฮะ ก็คอมเมนต์ได้ และ ฝากกดติดตามเพิ่มมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ